ลายอยู่หันเด้อ แม่เลือกเห็ดก่อน ล้างเห็ดก่อน นั่นเราเห็ดอะไรเนาะ มันเป็นเห็ดเพิ่มถุง
เฮ็ดถ่านมัน
ไปไปนาง เออ จ้า
ไข่แล้วก็บานๆนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมมิตรนะคะเห็ดรวมมิตรสารพัดเห็ดนะคะ
อ้าว สวัสดีค่ะ ไข่เนาะ สวัสดีก่อนลูกเร็วเร็วเร็วสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ ออมสินค่ะ หนูชื่อหนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเนาะฮะ อ๋อไหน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 ไปเราจะไปไหนกันเนาะฮะ ตามแม่อยู่ที่ไหนเนาะฮะ แม่จ๋าแม่หนูอยู่ไหน อย่าทิ้งลูกไป มันปิดไฟตรงไหนได้เหรอฮะ มันปิดนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำที่สามนะคะ คือเราล้างสามน้ำนะคะ นี่นะคะเห็ดที่เก็บได้วันนี้นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะเหมาไปให้ใครที่จำปาดงก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้รวมส่งเนาะเราไปแล้วก็ถือไปนะคะกิโลละสามร้อยบาทนะคะกิโลละสามร้อยบาทเนาะเห็ดละโงกนะคะ สวยๆงามๆล้างน้ำที่สองเสร็จแล้วนะคะอันนี้จะเป็นล้างน้ำที่สามนะคะ อุ้ยเห็ดกำลังงามเลยนะคะ ไปเก็บม่วนๆกันเลยทีเดียวนะคะ เห็ดออกเยอะมากนะคะส่วนเห็ดเห็ดรวมมิตรนั้นแม่ดาก็ไปนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ คือเห็ดละโงกนี้เราจะแยกนะคะเราจะแยก แม่ดาจะอัดถุงไปกินที่จำปาดงนั่นแหละค่ะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดรักใครชอบใครอยากจะซื้อไปฝากใครที่จำปาดงก็ติดต่อมาได้นะคะติดต่อกับแม่ดาได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่งสองสองสามสามห้าสามสองนะคะ แม่ดาจะเอาสดไปเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงนี้เห็ดออกเยอะมากนะ แม่ดาจะถือสดไปเลยนะคะ โอ้ยสวยมากเลยนะคะ เห็ด ไม่มีดินเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ตกเนาะ ฝนไม่ตก อันนี้แม่ดาจะอัดไปกินด้วยกันที่จำปาดงนั่นแหละค่ะ ไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ อันนี้คือแม่ดาเก็บเองนะอันนี้นะ โอ้เห็ดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย แม่ดาไปเก็บวันนี้โอ้ยสนุกมากเลยนะคะ เอฟ ซี จ้า
เฮียนยังไงจ้ะ
สนุกมากเลยเห็ด อุ้ยถ้าตั้งใจหาดีๆนะเห็ดออกเยอะมากเลยนะ ถ้าจังตั้งใจหาดีๆป่ามันรกมากเลยต้องใช้ไม้ ใช้ไม้นะคะแหวกแหวกแหวกหาเนาะ โอ้ยอันนี้ดอกบานนะคะโอ้ยดอก ดอกใหญ่ขนาดเลยนะคะ ส่วนดอกดอกที่มัน ดอกที่มันแก่แล้วแม่ดาก็เอาไปทำพันธุ์นะคะเอาไปทำพันธุ์ที่จำปาดงนะคะแม่ดาเอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะจะเอาไปปลูกที่โน่นนะคะ จะเอาไปปลูกที่โน่น เราจะได้มีเห็ดเก็บกินเนาะ โอ้ดอกใหญ่จังเลย นี่นะคะได้เยอะมากเลยเนาะ ไปเก็บเห็ดวันนี้นะคะได้เยอะจริงๆ มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆไข่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่ไข่ใบใหญ่ๆเนาะนี่ โอ้ยมีแต่งามๆ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดก็ออกเนาะ ใส่เกลือใส่น้ำปลาใส่ชูรสลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ต้มเห็ดให้สุกนะคะ ต้มเห็ดให้สุกแล้วค่อย ตักใส่ถุงกันร้อนนะคะ แล้วก็ พอมันเย็นเราก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เราอยากจะกินเมื่อไหร่เราก็เอาออกมา แกงได้เลยนะคะ เขาบอกว่านึ่งเอามันไม่มีรสชาตินะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงเนาะ แม่ดาไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรนะคะเอาเป็นดอกเลยนะ ถ้ามันเป็นไข่ก็เอาเป็นไข่เลย เป็นไข่เป็นลูกๆเลยนี่ เพราะว่า ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ผ่า เห็ดมันก็จะหอมนะคะ เวลาเรากินน่ะมันจะหอมมากเลยมันจะหอมเห็ดมากเลย เพราะว่ามัน มันอยู่ข้างในเนาะ เหมือนไข่นี่แหละ มันจะหอมนี่โอ้ย ยังกับไข่ห่านนะคะ เอฟ ซี ยังกับไข่ห่าน เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาเองนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็ออกมาเอง เราไม่ต้องคนเพราะว่าเดี๋ยวเห็ดมันจะเละ พอสักแป๊บหนึ่งมันก็ยุบลงไปนะคะ ตอนนี้มันอาจจะยัง ยังไม่ยุบ เห็ดละโงกเหลืองนะคะยิ่งเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะดอกเล็กโอ้โห ไข่ห่านเลยทีเดียวนะคะ เนาะ ไข่นี่แต่ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวให้มันยุบก่อนค่อยใส่อีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อัดเห็ดถุงไปกินที่จำปาดงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ